สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่อง แฮปปี้พริก ไทยแลนด์ อีกแล้วจ้าทุกคน มื้อนี้แม่พามากินข้าวเนาะ ข้าวเช้าเนาะจ้ะเนาะ กินแต่เช้าเลยมื้อนี้เพราะว่า แม่มีเวะเนาะ มีเวะต้องเข้า
เป็นหยัง
ไปงาน ต้องเข้าไปในบ้านเนาะ เข้าใน
ห่อข้าวต้ม
เออ เพิ่นเพิ่นมีงานเนาะ แม่ก็ต้องฟ้าวไปแต่เช้าเนาะ ก่อนจะกินแม่ก็ขอขอบคุณนะคะ ขอขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามารับชมเนาะ มารับชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่กับครอบครัวเด้อจ้า มื้อนี้ก็อาหารมื้อนี้ก็อันนี้อาหารเป็นอาหารเด็กเนาะ แม่ต้ม ต้มผักกาดดองเสิร์ฟเสิร์ฟตีนหมูเนาะ เด็กๆกินแล้วเด้อจ้าแม่หุงข้าวคือเนาะ อันนี้ก็จะเป็นอาหารผู้ใหญ่เนาะ อ่อมซี้นเนาะ อ่อมซี้นหรือว่าอ่อมเนื้อหมูเนาะค่ะเนาะ แม่อ่อมเสิร์ฟ เสิร์ฟผักโบผักซีหน่อยนึงเนาะ แล้วก็เสิร์ฟมะเขือเนาะ แม่อ่อมเสิร์ฟมะเขือ แล้วก็เสิร์ฟเสิร์ฟมะเขือเขือแด่นะคะผักอีตู่เนาะ มาจ้ามาแซ่บๆนำกันจ้าทุกคน กินเลยพ่อบ้านเพิ่นกินข้าวเหนียวเนาะ แม่กินข้าวเจ้าเด้อจ้ะอัน พอดีคืออยากกินต้มอันนี้กับเด็กน้อยเนาะ ต้มผักกาดดองนี่เนาะ
มาครับพี่น้อง ข้าวเช้านำกันเด้อ
เด็กๆอยู่ในเหือนเนาะ เด็กๆกินก็กินแล้วค่ะ กินก่อนแล้ว
บ่ได้กินถึงแล้วออมศีลเนาะ
เออ อ่อมซี้นหมู ได้ซี้นหมูมาครึ่งครึ่งโล นี่ก็ต้ม ตีนหมู ต้มเสื้อผักกาดดองเนาะ ผักกาดดองส้มนะ ผักกาดดองเปรี้ยวนะทุกคน
มีส้มกับหวานบ่
นี่แม่นผักกาดดองมันจะมีแบบส้มแบบหวาน ถ้าแบบส้มนี่ก็ มันส้มแห้งค่ะต้อง ค่ะต้องต้มผักกาดดองซะก่อน ถ้าแม่เอ็ดก็คือต้มผักกาดดองซะก่อน แล้วมันจืดจักหน่อยเนาะ เพราะว่ามันส้มแห้ง
สุดเพื่อสุดมันเนาะ
อืม สุดสุดมัน
อืม
แม่บออมซี้น
อืมเข้าท้า
เอ็ดกับข้าวก็ต้องเอ็ด สองแบบเลยจ้ะทุกคน เอ็ดทั้งของเด็กกับของผู้ใหญ่เนาะ เด็กก็กินเก่งจ้ะ เด็กก็เริ่มกินเก่งแล้ว ต้มเหมือนต้มคือต้มจืดนี่จ้ะทุกคน เดี๋ยวใส่ถ้าใส่ตีนหมูมันละแซ่บ
มันแห้ง
มันมันเนี่ย หนังมันมัน
เป็นแต่แห้งเนาะ
แฮนกับ ภาษาไทยกับ <laughs> มาไปเลย แฮนภาษาไทย
แคะบ่ แคะเนื้อมันเนาะ
อืม งูแล้วภาษาไทยน่ะแทะแทะ
แคะ
อืมแทะกระดูก <laughs> ถือใจพ่อบ้าน ขอเหนือเนาะจ้ะเนาะ ตอนแรกซื้อมาว่าละก้อย ไม่ได้อยู่เหินจักมือพี่น้องอ่ะ ช่วงนี้ก็ยะแด่เนาะ มันมีบุญมีงานกะ ยะไปนี้เนาะจ้ะบ้านเนาะเฮาเนาะค่ะเนาะ ต้องไปอัน ไปสุ่มกันเนาะภาษา ต้องไปสุ่มกัน คือว่ามีแม้นว่าไปแบบ ไปเป็นแขกแล้วก็มาได้ไปแบบว่า ไปซอยเพิ่นเอ็ดเวนะจ๊ะ เออเป็นประเพณีเนาะ
นี่ก็ห้องข้าวต้ม ห้องข้าวแจกครับ
งานแจก งานบุญแจกข้าว
ข้าวต้มนี่ก็ไว้แจกเนาะแล้วเป็นมะม่วงบุญ ประเพณีทางบ้านนี่เป็นแบบนี้
ถ้าคนอีสานก็เรารู้จักเนาะ ก็คือการเอ็ดบุญหาอัน หาคนตายเนาะขันว่ากันนะ หาญาติพี่น้องที่ ที่เสียชีวิตไปแล้ว บางคนกับปีนึงจังเอ็ดเนาะครบรอบปีจังเอ็ดเนาะบางเฮิรนเพิ่นก็ร้อยวัน จังเอ็ด ก็แล้วแต่เจ้าภาพเพิ่นสะดวกเนาะคันว่าเพิ่นก็ แซ่บบ่
ครับครับ
อากาศก็เป็นลมๆด้วยจ้ะทุกคน เป็นคือเยอะคือฝนละตกเนาะ
เงี้ยมึงอีกเนาะ
แห้งมันแซ่บ
อืมส่งท้าย
ส่งท้ายอีกจะข้ามกันเด้อจ้ะทุกคน
อืม
<laughs> เสียงน้ำพุ ให้ละเสียงน้ำพุให้ละ
อยู่กับเลย
อืม สงสัยเหยาะกัน
อืม
จ้าทุกคนอันแม่ยังทันอิ่มเนาะเดี๋ยวยังละกินต่อกำลังแซ่บเดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนนะจ๊ะทุกคนเดี๋ยวพบพอกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะ บ๊ายบายจ้า